สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เอาออกมาค้อนบายครับพี่น้อง มาทางโคกครับ บ่หันเอาเจ้า หลิ่วหลงขึ้นครับพี่น้องว่าท่านให้พ่อเข้าครับกำลังขันโยนครับ ก็เจ้ามาไล่งัวครับก็เลยเดี๋ยวลงนะครับ ไล่ขามมาอีกฝั่งหนึ่ง เอาเจ้ามีนาขึ้นแท่นครับพี่น้องครับบ่หันนกป่าเสียงเงกำลังคู่ใส่กันอยู่ครับ ผมยางไปก็เลยเศร้าเลยเอานกต่อขึ้นนกฝึกขึ้น เดี๋ยวจังน้อยพอละครับ จึงสิได้ยินเสียงขันขึ้นมา ขันนกป่าขันขึ้นเจ้ามีนาอยู่บ่ได้ครับพี่น้องเป็นนกปากเร็วครับ สำหรับเจ้าหลิ่วหลงเอาลงแล้วครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ เอาเจ้าหลิ่วใหญ่ครับเจ้าหลิ่วตันขึ้นครับ เฮ็ด2 ชั่วโมงพี่น้อง2-3 ชั่วโมงพุ่นละ นกเขาหอมตั้งแต่7 โมงครับพี่น้อง9 โมงเกือบ10 โมงผมจะเอานกลง บ่เหยียบเสยครับเมื่อเช้านี้เหนียวคัก ใส่ค้อนที่เจ้า ดาวลุง เจ้ารอเคยได้ใช่เลยแหละพี่น้อง ต้นโพ้นขามนะครับ นี่ครับเจ้าหลิ่วหลงครับ เอาลงแล้วครับกำลังขันโยนดีๆครับก็จะมาไหลงัวครับ ก็เลยเดี๋ยวลงเลย อันนี้นกฝึกนะครับ ไก่เตดอนผมครับเป็นนกอยู่บ้านบ่ค่อยขันนี่พี่น้องบ่ขันเลยล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งทาง แต่ว่ามาออกมาทงในขันอยู่ครับ เจ้าหลิ่วหลง ครับผม นกฝึกครับ นกป่าเริ่มหาวแล้วด้วยพี่น้องครับนี่เสียงขันโยนใส่กัน 4-5 ตัวครับว่าวนี่ นก เจ้า มีนาอยู่พุ่นเหรอครับพูนฝากพ่นนี้ไปนะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนกป่าก่อน ส่วนอากาศทั้งบุญครับสิฝนตกดิพี่น้อง นะครับ ออกมาเล่นย่ำแรงครับ เอานกมา3 ตัวใส่ครบสุดตัวเลยพี่น้องมานี่ นะครับสาวอันเดียวครับพเนียด2หลังนะครับสลับกันขึ้น ปานหมอลำมูเหรอพี่น้อง ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงนะครับ อันนี้แหกพเนียดไม่พร้อมครับนี่ แก่นขาม โอ้ไม่ขามแซมครับ แม่นครับผมนกเขาใหญ่เนี่ยแหละครับ ครับผมไทยบ้านเพิ่นมา ถามครับมาต้อนงหยังมาสั่น ต้อนนกเขาใหญ่นี่แหละครับสนุก เดี๋ยว สิบอกคอยจังหน่อยดิพี่น้องนะครับฟังเสียงนก มื้อนี้ไอ้เต้ทีมงานเพิ่นไปได้อยู่ตัวครับมื้อนี้ ได้ตัวหนึ่งอยู่ว่าซั่นครับ เห็นเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งมื้อเช้านี้นะครับ สำหรับนกทีมงานเพิ่น ไอ้เต้ครับ ผมก็สิมีเวลาเล่นนกอยู่อีก 2 อาทิตย์เท่านั้นล่ะครับพี่น้องนะครับ คันมีเวลาต่อนะครับ เพราะว่าวันศุกร์นี้สิได้เดินทางไปกรุงเทพฯครับ เอาขนของลงไปนะครับ ขนของลงไปแล้วก็คนสิลงไปอีกทีหนึ่งวันที่ 31 ครับพี่น้อง สิ้นเดือนพอดีครับ คนลงไปสิเอารถกระบะลงไปครับพี่น้อง ลงไปแต่โต แต่ว่าทีมงานอยู่กรุงเทพฯว่าเอานกมาต่อในเด้อว่าซั่น มันเอาไปได้ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหม่องเลี้ยงบ่มีครับ ห้องเช่าอยู่กรุงเทพฯ มันย้านเขาว่าครับ คนไทยเขาบ่คือคนบ้านเฮาเด้ เขาด่าเลยเด้ เขาลงเฟซด่า นี่สิยากครับ เลยสิบ่ได้เอาไปจักตัวดอกพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องสนใจนกตัวใดก็ทักมาหาผมได้ครับ แบ่งได้ตลอดครับพี่น้อง เพราะว่าสิจ่งไว้เฮือนกะหมู่คนบ่เอานั่นแหละครับพี่น้องครับ หมู่คนบ่ซื้อนั่นแหละ สิเอาไว้แต่ผู้เฒ่าขันฟังนะครับ พี่น้องสนใจนกฝึกนะครับ หรือว่านกต่อกับนกต่อก็ยังอีกสองต่อครับพี่น้อง เจ้าหลองคำ เจ้าหลองคำนี่แบ่งบ่ได้แล้วนะครับ เลยเจ้าริวตันนะครับ ที่เปิดกันป่วยไว้นั่นแหละนะครับ ในคลิป เมื่อเช้าผมลงสตอรี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดคักครับพี่น้อง จนเขาเจ้าว่ามันเปิดเทปให้มันนั่น นกว่าซั่น นกจริงว่าซั่น นกจริง แต่ว่ามันกำลังหาวไหมครับ ออกเทื่อแรกตั้งแต่คนเทื่อสองครับ เทื่อแรกออกอยู่สารคาม สำหรับเจ้าริวตันครับผม วันนี้เอานำเจ้ามีนา กับเจ้าหลิ่วหลงออกมาฝึกครับพี่น้องครับ หาประสบการณ์ครับ เป็นนกฝึกทั้งสองตัวครับ เจ้ามีนานี่ว่าตัวนี้กำลังหาวครับ หัวปักกีดีเสมอโลด <laughs> ขุดหัวปักธรณีเด้ครับ ตำรานกมงคลเพิ่นว่า หัวปักกีดี หางเงิง ขยับปีกตับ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  แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ยินเสียงบ่ครับ นกป่าก็บ่ทันขัน เพราะว่าหั้นมันตื่น ผมเฮ็ดนั่น ผ้าเหี่ยลงนกสะเดิดลงบ่หนึ่ง ตื่นผ้าขาวม้า มื้ออื่นเช้าก็สิออกมาอีกเทื่อหนึ่งอยู่พี่น้องครับ สิเอาเจ้าหลิ่วใหญ่ออกมาเลยบัดนี้ มื้ออื่นเช้า มาแต่เช้าๆครับ มาใส่คอนเช้าก่อนนกลงหากินครับ กะว่าสะเดิดขึ้นตื่นขันเลยครับ มื้ออื่นเช้านี่ เนาะ เดี๋ยวจั่งใดสิรายงานผลเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิอัพคลิปให้เบิ่งครับ สำหรับตอนนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม